สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะคะนี่ก็ฝนบ้านพี่ทิพย์ตกอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบ นะคะ ดูนะคะ โดยรอบ ดูน้ำตกสาริกาก็มีนะคะ นี่ นะ มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ ตกหนักมาก ชุ่มฉ่ำนะคะ ใครไม่ได้ฝนก็มาเอานะคะ นี่ค่ะ ถ่ายบนบ้านนะคะใหญ่ ที่ริมหน้าต่างนะคะริมหน้าต่าง ตกมาสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ ก็เลย จับกล้องขึ้นมาถ่ายนิดนึง ฝากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ที่ไหนไม่ตกบอกนะคะเดี๋ยวจะส่งฝนไม่ให้ค่ะ หน้าไหมคะหน้านอนไหมนะคะฟ้าร้องด้วยนะคะ คืนคืน โจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะ โจ๊ะนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ โอ้น้ำตกสาริกา จะเบอจะเบอนะคะ อยู่บ้านข้างๆ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะมาดูฝนตกกันนะคะฝนตกข้างล่าง ยังไม่เดือนหกนะคะฝนก็ตกซ้ำๆแล้วนะดูนะคะ วันนี้ วันนี้บ้านที่ที่อยู่นะคะ วันนี้ทำงานนะคะ ฝนก็ตกนะคะฝนก็ตกนะคะ ดูบรรยากาศ ท้องฟ้าดูดิ มืดเลย ตกมาได้ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆมีต้นชะอมด้วยนะ มีต้นชะอมนะคะ แล้วก็ทางโน้นวัดประยูรนะคะวัดประยูร โอ้ยเนาะ หยุดแล้วนะคะเบาลงมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่หยุดนะคะ ฟ้ายังคำรามอยู่นะคะ ไม่ได้เถอะ